ได้มากครับผมกลัวมาไม่ทันมากเลยเมื่อกี้ใช่เพราะวันนี้เรามีงานที่เขาใหญ่ด้วยครับผมเราจะนั่งรถยาวมาเลยมาถึงปุ๊บรถติดอีกก็คือวิ่งสุดฤทธิ์แต่งหน้าแต่งตัวภายใน20-30นาทีแล้ววิ่งเข้ามาเลยครับใช่อะไรนะครับไม่จริงกับรถติดเหรอจริงๆก็ไม่เคยชินเลยไม่จริงกับรถติดครับผมเขาพยายามแบบพยายามจะมาให้เร็วที่สุดครับผมเพราะว่าเรารู้ว่ามีงานต่ออะไรอย่างเงี้ย เราเดี๋ยวเราถ้ามาโชว์แฟชั่นเรารู้สึกยังไงบ้างสายแฟอะสายแฟชั่นใช่ไหมทุกคนแบบแต่งตัวแบบเท้ใช่ถ้าเดินถ้าเราคือแบบดีไปหมดเลยผมผมรู้สึกว่าอ่าวงการแฟชั่นบ้านเราเนี่ยคือเขาเรียกว่าไงอ่ะดีเหมือนกันนะเขาเรียกว่าแบบไม่ได้แพ้จากชาติใดอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะเป็นแรงขับเคลื่อนนึงเหมือนกันที่แบบได้เห็นแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยเราก็อยากแบบอยากมีโอกาสที่จะได้เดินบ้างอะไรเงี้ยครับ อยากลองอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสครับนมต้องโอ้โหต้องลองปิตพร้อมครับผมผมนี่บีบไปนี่ไม่รู้เยลลี่หรือเปล่าแล้วที่นี้เขาปิช่วงนี้เขาออกกันรังกายเยอะเขาเล่นแบบแใส่เครื่องแขกุดมาเลยนะจิ้มอะไรนะจิ้มอะไรป้าเปล่าไม่ได้จิ้มจิ้มอะไรหรือเปล่าว่าวันนี้เขาใส่เครื่อแขกุดมา เราไม่มีไงเรามันหลงเหลงอ่ะทางนี้ต้องนิ่มนี่คือโครงการอะไรก็บอกอือจริงๆคือก็มีครับผมมีมีเพื่อโปรเจกต์อะไรบางอย่างเพราะว่าเราก็อยากเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ให้ได้มากกว่าปีที่แล้วอ่าเป็นโปรเจกต์คู่ครับผมใช่ใช่ครับผลักการเวลาเบอร์ไวน์นิสเบิร์ลครับผม แล้ผมไม่จำเป็นต้องปั้านคุณอะไรผมเป็นน้องอยู่แล้วโอ้โหแน่นอนค่ะแต่ว่าคุณทางด้านศุภชัยโอ้โหก็ตอนเื่นก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ที่เราได้มีซีรีส์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แล้สถืว่าอยากอยากจะทํางานร่วมกันอีกครั้งครับผมเพราะว่าในเวลาที่ผ่านมาเราได้ทํางานด้วยกันก็รู้สึกว่าแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ทำงาน เีกยกนะได้ว่ากลับมาเรียกได้ว่ากลับมาที่สุดตัวเองครับคไม่ใช่ไหนะการที่แบบเราเตรียมพรที่สรดทรองนี้ผมไม่ใช่ไหเครับผมว่าเราน่าจะมีความพร้อมอะไรหลายๆอย่างมากกว่าเรื่องที่แล้วครับผมด้วยประสบการณ์การออกกองรอบที่แล้วเราก็ผ่านมาแล้วเนาะรอบนี้ก็จะทําให้เต็มที่มากขึ้นแล้วก็จะพยายามทําให้รเรียกว่าไงสุดฝีมือใช่ครับ ไ,ไปไ,ไปร่วมกิจกรรมครับผมกับทางมามีครับผมใช่ทริปเขาใหญ่เที่ยวๆแบบี่ๆเนวใช่ครับไี่หนนไปไนแบบรู้ิจรรบาว่าอะื่องะมีอะไรมาให้แนดบ้ามีอะไรจะให้แฟนๆดูไหมใช่ไหมครับผมก็จริงๆเราไปเราไปเขาใหญ่เราไปทํากิจกรรมมาด้วยเราไปแบบขับโกคาร์ทเราไปแบบ ร้องเพลงกันมาด้วยมันเป็นเลสิกมาเหตุผลว่ามันต้อรอใครอ่านี้ทุกคนถ้าจะเห็นตามอ่าพี่พี่แฟนคลับนะครับ #asia #hashtag แล้วใช่ครับตองติดตัวเด็กผู้ชายตัวเด็กเดี่ยวติดตเราเลยนะครับครับผมของผมของผมวันที่21ตุลาคมนี้นะครับผมบูมมิ่งบอสนะครับเป็นแฟนมิเติ้งที่อ่าเปิดตัวพิซเซนเตอร์นะครับของนิวตามินครับอยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับ อ่าใช่ครับผมก็เร็วนี้นะครับผมก็จะมีปล่อยเพลงนะครับผมเป็นเพลงไทยเพลงแรกของัวอื่นเลยนะครับผมก็ครับผมก็แอบมาสปัปอนนิดนึงแล้วแหละในเอนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมเก่ยัคะก็เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเด็กกลับไปเป็นเด็กมัธยมอ,อ,อีกครั้งนึง เราตัดผมไงเราเลยกลับไปเป็นเด็กหรือเปล่าใช่ไม่รู้ดูเด็กลงยังเปลี่ยนสีผมด้เาะป็นลากมายยมอีกครั้งครับใช่ไม่รู้หน้ายังได้ไหมแต่ว่าใส่ได้ได้ไหมได้ไหมได้เนาได้ครับผมชอบเลยก็จริงๆมีให้ราติดตามเร็วๆนี้ครับในส่วนของเมฆูมเลยเลย ยังก็ยังไม่เสร็เลยนะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามก่อนอุ้ยโปะตลอดเลยอะอ่าความพรุนหน้าของซีรีส์ใช่ไหมครับจริงๆส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่นานเกินรอเลยนะครับแต่รอใช่ครับแต่ที่ทางเขาพิเชษได้ประกาศไปแล้วว่าจะเป็นซีรีส์ที่จะฉายในปีหน้าเนาะแล้วผมก็อยากให้ทุกคนคาด พาดหว่างแล้วก็ทักตารอนะครับแล้วก็ฝาก The Boy Next World ด้วยนะครับโพสเหรอหนึ่งตามเป็นการถูกประโยชน์นะครับผมแฟชั่นของผมเขาเป็นสุดคูลแล้วกันครับผมนี่ของผมเหรออุ้ยนึกไม่ออกเลยอะเอาเป็น โค้ดเทพโค้ดเทพ,พ,พเฮ้ยมันเปิดวันนี้ออกมาเลยมันคือแปลงคือแปลงของผมด้วยขออนุญาตคุณครูล็อกข้อสอบครับผม,ผมคิดไม่ออกเลยครับผมโอเคครับขอบคุณครับ <c oughs> ขอบคุณนะคะ